วันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาแก้บนค่ะ
บนอะไรไว้คะ
ค่ะบนให้สอบกพผ่านค่ะ
อ๋อแล้วสำเร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำเร็จโอ้แสดงความยินดีด้วยค่ะสอบก็พอ
ยินดีด้วย
ที่
ผ่าน
ของแรงจริงค่ะ
ค่ะก็คือตั้งตั้งใจตั้งตั้งใจมามาบุมามามาบนหรือว่ามาเที่ยวแล้วก็มาเจอปู่
มาเที่ยวค่ะแล้วก็มาเจอเขาบอกว่า
มาเที่ยว ตรงนี้สัก
ลองดูสิอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยอ่ะไหนๆก็หลายที่แล้วเราก็
อืม ค่ะ ก็คือ ค่ะก็คือคือวีรชนของเราเนี่ยถ้าในเรื่องเรื่องเกี่ยวกับราชการหรือว่าเลื่อนขยับปรับย้ายอะไรเนี่ยค่ะก็ก็ก็ท่านจะช่วยเพราะว่าท่าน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 เอ็นดูลูกหลานค่ะ
ค่ะ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บนด้วยอะไรก็มั้งครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็มีประทัดสามพันลูกค่ะ
ประทัดสามพันลูก
ค่ะ
แล้วก็
บนประทัดสามพันลูก
<laughs> จากจังหวัดไหนคะมาจากจังหวัดไหน
แล้วก็เอ่อ กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพ
เอายินดีด้วยครับ
แล้ว ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณ